ตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาบรรยากาศการซื้อขายในตลาดหุ้นไทยก็ยังคงผันผวนนะครับมีความกังวลในเรื่องของการเลือกตั้งการจัดตั้งรัฐบาลในมุมมองของผู้เชี่ยวชาญนะครับจะมีคำแนะนำอย่างไรฮะวันนี้เรามาพูดคุยกันกับคุณธีรเศรษฐ์
ครับ
พรหมพงษ์นะฮะนักกลยุทธ์เศรษฐศาสตร์มหภาคจากหลักทรัพย์เมย์แบงก์ประเทศไทยครับตอนนี้อยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณโอ๊ตครับบรรยากาศการลงทุนหุ้นไทยนะครับวันนี้อาจจะเคลื่อนไหวเด่นกว่าภูมิภาคนะครับปัจจัยสำคัญมาจากปัจจัยภายในประเทศหรือเปล่าครับตรงนี้แนวทางความชัดเจนเรื่องการ เอ็ม โอ ยู นะครับแล้วก็ท่าทีที่หลายฝ่ายมองว่าเริ่มโอนอ่อนผ่อนตามนะครับต่อเสียงเรียกร้องจากภาคเอกชนมันพอจะหนุนนำให้หุ้นไทยไปได้ต่อไหมครับ
ครับผมก็สำหรับภาพตลาดนะครับอย่างที่เห็นเลยว่าในช่วงสามวันแรกของสัปดาห์เนี่ยก็ถือว่าเอ่อเป็นเชิงบวกนะครับแล้วก็ผมว่ามันเป็นรอบของการฟื้นตัวระยะสั้นนะครับก็แน่นอนนะครับก็มาจากปัจจัยในประเทศเป็นหลักแหละนะครับแล้วก็ด้วยความที่ตลาดเองก็ในช่วงวันจันทร์ก็มีจังหวะ panic sell ที่หลุดดัชนี หนึ่งพันห้าร้อย จุดไปนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นโซนที่ค่อนข้างต่ำนะครับแล้วก็ตอบรับเชิงลบไปมากนะครับก็ก็เห็นการฟื้นตัวขึ้นมานะครับจริงๆประเด็นเรื่องของการเมืองในประเทศเนี่ยยังเป็นประเด็นที่ตลาดให้น้ำหนักมากที่สุดแหละนะครับแล้วก็ในแง่ของพัฒนาการเนี่ยอาจจะต้องรอติดตามในช่วงถัดไปโดยเฉพาะยิ่งเรื่องของการรับรองของกกต.เรื่องของการเปิดสภาแหละนะครับก็ยังยังมีประเด็นที่ยังต้องตามอยู่แต่ว่าผมว่าที่ขึ้นมาแรงๆเนี่ยก็เป็นเพราะ valuation ที่แบบค่อนข้างค่อนข้างลงไปเยอะแล้วก็ตอบรับไปเยอะแหละนะครับ
ครับ
ครับในบรรยากาศแบบนี้ครับเราเห็นแรงเทขายเกิดขึ้นมาในหลากหลายกลุ่มนะฮะมีกลุ่มไหนที่ยังคงต้องระมัดระวังอยู่ครับหรือว่าแรงขายยังไม่สะเด็ดน้ำครับ
ก็ผมว่าหลักๆเลยถ้าจะพูดรวมๆนะครับก็เป็นกลุ่มที่ ลิงก์กับ นโยบายเกี่ยวกับการเมืองแหละนะครับซึ่งเป็นกลุ่มที่ยังผันผวนสูงอยู่เพราะว่าในเชิงของนโยบายผมว่าความชัดเจนมันยังต้องรออีกหลาย step นะครับ ว่านโยบายไหนที่จะขับเคลื่อนได้ ในในในแง่ของการจัดตั้งรัฐบาลนะครับก็คงเป็นเป็นกลุ่มคร่าวๆคงเป็นกลุ่มประมาณนั้นแหละครับก็ลิงก์กับพวกค่าแรงเรื่องของค่าไฟอะไรต่างๆประมาณนี้ครับ
ครับอีกหนึ่งปัจจัยนะครับเรื่องเพดานหนี้สหรัฐบ้างนะครับที่หลายคนมีความกังวลกันนะตอนนี้เองเรามองว่าที่สุดแล้วจะผ่านพ้นไปได้ไหมหรือว่ากรณีที่เลวร้ายที่สุดเนี่ยเรามองยังไงบ้างครับ
คือส่วนตัวผมคิดว่าผ่านไปได้นะครับเพราะว่าประเด็นเพดานหนี้เนี่ยผมมองว่ามันเป็นประเด็นการเมืองเป็นหลักแหละนะครับแล้วก็ในแง่ของนักการเมืองของฝั่งอเมริกาเองอ่ะผมคิดว่าเขาก็น่าจะพอเข้าใจสถานการณ์ตอนนี้ว่าคือถ้าลากประเด็นการเมืองมาจนกระทบเศรษฐกิจแบบในปี สองพันสิบเอ็ดอ่ะผมว่ามันจะค่อนข้างค่อนข้างรุนแรงแล้วก็เศรษฐกิจตอนนี้มันมันรองรับไม่ไหวนะครับก็ยังคิดว่าท้ายที่สุดเนี่ยน่าจะผ่านไปได้นะครับแต่ว่าด้วยความที่ปัจจุบันมันยังมันยังผันผวนอยู่ก็ทำให้ตลาดเนี่ยก็อาจจะเป็นลักษณะคือยังไม่ค่อยกล้ายังไม่ค่อยกล้าเล่นขึ้นไปในโซนบนมากนักนะครับอาจจะเป็นแบบนั้น
ครับทั้งปัจจัยในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะครับมีคำแนะนำในเชิงกลยุทธ์ยังไงบ้างหุ้นไทยนะครับเห็นโอกาสความเคลื่อนไหวแนวโน้มทิศทางแนวรับแนวต้านเป็นยังไงครับ
ครับผมก็หลักๆคือถ้ามองกรอบแนวต้านนะครับจริงๆวันนี้ก็เป็นจุดที่ขยับขึ้นมาเฉียดๆแนวต้านแถวๆหนึ่งห้าสี่ศูนย์ หนึ่งห้าห้าศูนย์แถวๆโซนนี้นะครับผมว่าน่าจะเป็นต้านแรกในรอบฟื้นตัวนะครับก็อาจจะอาจจะลุ้น คือขึ้นไปแตะแล้วเนี่ยผมว่าอาจจะต้องถอยกลับมาสร้างฐานสักสักพักหนึ่งก่อนนะครับ
อืมครับผู้แนะนำบ้างครับเรามองตัวไหนบ้างฮะ
แถวๆหนึ่งห้า ในแง่หุ้นแนะนำจริงๆวันนี้ถือว่ามีกลุ่มเด่นๆค่อนข้างหลายกลุ่มเหมือนกันนะครับแต่ผมขอเลือกเป็นตัว ซี พี โอ แล้วกันนะครับ
ครับ
ก็ถือว่าในเชิงของการตอบรับเกี่ยวกับค่าแรงเนี่ยก็ตอบรับไปพอสมควรนะครับแล้วก็จริงๆผมว่าผลกระทบเนี่ยมันก็ถ้าเกิดขึ้นค่าแรงจริงก็ในแง่ของรายได้เนี่ยเขาก็จะได้กลับมาด้วยเพราะฉะนั้นเองผมว่าราคามันตอบรับเชิงลบมากเกินไปในช่วงก่อนหน้านี้ครับก็เป็นกลุ่มหนึ่งที่น่าสนใจ นะครับ
อืมครับผมโอเคครับขอบคุณมากครับคุณโอ๊ตครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ นั่นแหละครับมุมมองจากทางคุณตรีเศรษฐ์ พรหมพงศ์นะครับจากทางหลักทรัพย์เมย์แบงก์ประเทศไทยนะครับต้องยอมรับว่าตั้งแต่ช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับคุณผู้ชมและคุณปั๊บครับหุ้นไทยหลุด
ครับ
หนึ่งพันห้าร้อย จุดในช่วงการซื้อขายช่วงต้นนะฮะแต่ว่าที่สุดแล้วก็แรงซื้อกลับคืนมาเพราะว่าหลายส่วนมองว่าราคาเนี่ยถูกเกินไปหรือว่าตกจนเยอะเกินไปและเมื่อสถานการณ์เริ่มผ่านพ้นไปนะครับนักลงทุนก็มีโอกาสในการตรึกตรองดูนะครับถึงพื้นฐานที่แท้จริงก็นำมาสู่แนวทางที่พิจารณานะครับด้านการลงทุนประกอบกับมีการ
อืม ครับ
เอ็ม โอ ยู สร้างความชัดเจนด้วยจึงทำให้หุ้นไทยนั้นมีการฟื้นคืนกลับคืนมานั่นเองนะครับแล้วก็เป็นที่มาที่ทำให้วันนี้มุมมองการลงทุนนะครับอาจจะเป็นการฟื้นตัวในช่วงสั้นนะครับและหุ้นแนะนำจากทางเมย์แบงค์นะครับก็คือ ซี พี แอล นั่นเองนะครับ
ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN รู้ทันลงทุนนะครับ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้ามากด Subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ ในทุกช่องทางการออกอากาศออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรายการสด รวมไปถึงวิดีโอข่าวสารต่างๆที่น่าสนใจมากมายครับ